สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะพุทธะเกสลังอภิปูชยามิทุติยัมปิอิมินา สักกาเรนะพุทธะเกสลังอภิปูชยามิตติยัมปิอิมินา สักกาเรนะ พุทธะเกสลังอภิปูชยามิ พุทธัสสะอาราธนานังกโรมิธัมมัสสะอาราธนานังกโรมิสังฆัสสะอาราธนานังกโรมิ ตินังรัตนานังอนุภาเวนะอหังวันทามิ อิมัสมิง วิหาเลเกสะละพุทธปฏิมังปฏิทิตังสัพพทา สัพพลาภาภวันตุเม พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาถังอาภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมานัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อาทิตย์ สาธุ ขอจับด้วยอธิษฐาน ขอให้ได้บวชทุกภพทุกชาตินะ ให้มีผ้าเนี่ยครับครับ
วางนู่นนะ
วางข้างบนเลยหลวงพ่อ อ่า อ่า เยี่ยมเลยอะไร กราฟ <laughs> อ่า